วันนี้จะมาจับเต่าตัวสุดท้ายในบ่อจระเข้กันอ่าและนี่ก็คือเหยื่อของเรา เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันลงไปวิ่งล่อไอ้เข้ก่อน <laughs> ช่วงนี้หาเรื่องให้ทัวร์ลงเก่งจัง
สามสองหนึ่งฟิว
โอเคเราไปกันต่อเลยลูกกรงข้างหน้าก็คือบ่อจระเข้น้องๆกำลังนอนแช่น้ำสบายๆเราควรก้าวขาซ้ายหรือขาขวาเข้าก่อนดีคือเราต้องลงไปเอาเต่าในนี้จริงๆเหรอเนี่ย
นั่นเอง เรา คือ อะล้อเล่น
คือเขามีคนจับน้องไว้ให้เราแล้วว่าเอาไว้บ่อนี้เราสามารถลงไปเอาน้องเองได้โอเคก็ดูปลอดภัยดี
บอก โอ ไอที่ลอยๆอยู่นี่ก็คงจะเป็นตุ๊กแกน้ำใช่หรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกว่าบ่อนี้เป็นบ่อกบที่มีจระเข้ปะปนอยู่ด้วยเล็กน้อยถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของวันนี้ละกันน้องเต่าญี่ปุ่นที่เรากำลังตามหาก็คือตัวนี้เองสีตัวกลืนกับพื้นบ่อมากโอเคได้เวลานัดแนะจัดแจงแผนการให้เรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มทำการกระโดดลงไปในบ่อกบที่มีจระเข้ปะปนอยู่เล็กน้อย
ก็ ส่วน คือ โอ และ
<laughs> ทันใดที่เอาเท้าจุ่มน้ำน้องจระเข้ก็แสดงการต้อนรับอย่างดีด้วยการว่ายมาหาเราและทำให้น้ำทั้งบ่อขุ่นไปหมดคือตอนนี้มองไม่เห็นอะไรละเต่าก็มองไม่เห็น
น้อง และ
<laughs> ก็ใช้วิธีนั่งคำเอาประมาณสิบนาทีท้ายเราก็ได้ตัวน้องเต่าขึ้นมาโอ้ยดีใจสุดๆเลยคือน้องเป็นเต่าญี่ปุ่นเพศเมียไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายมาก่อนโอเคเดี๋ยวพาไปบ้านเต่าซ่ามีหนุ่มๆรออยู่มากมายเตรียมตัวเป็นเต่าเนื้อหอมผลิตไข่แบบฉ่ำๆเดือนชนเดือนไปเลยแต่
สุดท้าย ก็ ไม่ โอ มี เตรียม ผลิต อืม
character น้องดูดุอยู่นะเนี่ยดูจากกระดองแล้วก็น่าจะผ่านปากจระเข้มาหลายตัวอยู่เอานะไปเริ่มชีวิตใหม่ด้วยกันเดี๋ยวจะให้กินมาสุริจุกๆเลยระหว่างทางกลับบ้านโอ้ยท้องฟ้าสวยมากเพียงแค่ไม่ถึงห้านาทีจากบ่อจระเข้แล้วก็มาถึงฟาร์มเต่าที่บ้านเราแล้วขัดเนื้อขัดตัวให้สะอาดให้สมกับเป็นเด็กเต่าซ่ามหาประลัยหน่อยบ่อนี้ไม่มีอีเข้หวังว่าน้องจะ
ดู เอา ระหว่าง เพียง ขัด ให้ บอก ก็
enjoy กับบ่อนี้นะเชิญลงไปเดทกับผู้ชายในบ่อแบบฉ่ำๆก็ใช้ชีวิตให้สนุกนะเต่าซ่ามหาประลัยสกรูด
เชิญ แล้ว เต่าซ่ามหา